ภาพมาช้าก่อนยิงอะมันได้แต่วาจาปาก แม่งโดนยิงก่อนเงียบก่อนละ ยิงระยะไกลเก่งนะเนี่ย ใน91ใน91เนี่ยฝั่งลอนดอนเนี่ย อังกฤษไอ้เหี้ย ลอนดอนเมืองหลวง
We have taken objective Butter.
ไปไหนไม่ปิด ไปไหนไม่เห็นแล้วเนี่ย ไม่ได้ถ่ายรอยไม่ได้แจ้งนะโอ้โห ไอ้เหี้ยระยะไกลกี่เมตรวะน่ะ มึงยิงเป็น sniper ไอ้เหี้ยปืนกลเบา <laughs> กันเบาแบบกระสุนเยอะ <laughs> สับสนกับประโยคปืนกลเบาสักอย่างเว้ย ยิงซะหนักแทนเลยไอ้เหี้ยเบาเป็นหนักกระสุนนัดเดียวร่วงเลยหนักจริง
We have lost objective Charlie.
เจออันอดีตเกมอื่นไม่ก็อันสักอย่างนะเหี้ย เอาโดนสอยตายด้วยเหรอวะ มาอีกรอบดิ อาจจะมี เฮ้ยปิดดีกว่าปิดดีกว่า ขอสักตัวดิ เหลือแล้วยัง โคตรโล่งเลย ผมชอบเสียงกระบอกนี้มันชักรังเพลิงที่เพราะดี
We have taken objective Charlie.
ยิงลอยๆนะอันนี้ดูตัวปืน ใส่5 นัดอย่างนั้นยิงชักระเพลิงเพราะดีไหมกระบอก ไหนมึงลั่นอีกไหมว่ามึงจะฟาดหมดทั้งกองนี่ไหมเนี่ย เอาเมื่อกี้ยังเนียนอยู่เลยไอ้เหี้ยมึงฮะมีโอกาสนั้นชักบ้างไอ้เหี้ยโอ้โห ไม่ได้ส่องโปรไฟล์แม่งสักอย่างเว้ย เหมือน นานทีเหมือน วาจาเกม หายไปสักตัวหนึ่งทีเผลอได้สักตัวไหมเนี่ย ดักซุ่มยิงอะ ปกติได้แต่แอดเซาฮะอันตัวซุ่มไม่ค่อยบ่อย จะปืนยาวไหมเนี่ยเหี้ย ช่างแม่งแล้วเอ้าพอแค่นี้แหละ